เลือด สีแดง สี แดง ที่เป็นเข้มๆ เขาเรียกว่าแดงเลือดนก เข้ม ไม่มี แดงเลือดคนไม่มีใครพูด สีเลือด มันแดงอยู่แล้ว เลือด เราขาดไม่ได้ แล้วก็เป็น สำคัญเลย เรามีชีวิต โดยการมาจากสายเลือด เราเป็นสายเลือดของใครของพ่อแม่พ่อแม่ของเราก็เป็นสายเลือดของ ปู่ย่าตายายเรื่อยๆไปถ่ายทอดมาเป็นสายเลือด ถึงได้เป็นสำนวนว่า เลือดเนื้อเชื้อไข เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของใครใคร เลือดมันช่วย ลำเลียงอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เลือดในร่างกายเรามีเลือดประมาณ 7-8% ของน้ำหนักตัว ถ้าร่างกายเสียเลือดมากก็ทำให้เสียชีวิตได้ แล้วถ้าเลือดไหลไม่หยุดมันจะทำยังไง เลือดก็หมดตัวเลยเวลาเรามีบาดแผลเราก็ จำเป็นต้องห้ามเลือด พูดถึงหน้าที่ของเลือดแล้วก็คือ นำสารอาหารที่ได้จาก การย่อยอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย นำออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายเลือดมี2นำแล้วนะ3นำของเสีย ออกจากเซลล์ไป ที่ไตเลือดยังนำของเสียไปที่ไตอีก เพื่อขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะโอ้ ปัสสาวะนี่ก็ เป็นของเสีย นำโดยเลือดเหมือนกัน เลือดยังนำฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อไปยังเซลล์เป้าหมาย เลือดช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายโดยเพิ่ม อัตราไหลเวียนเพื่อขับความร้อน ออกจากร่างกายทางผิวหนังและก็ระบบหายใจ บางคนเราเข้าใกล้ๆหายใจยังร้อนเลยก็ขับความร้อนออกเหมือนกัน เมื่อร่างกายเราอุ่นนะเราเป็น คือสัตว์ เลือดอุ่นนั่นแหละ เราไม่ใช่สัตว์เลือดเย็นเป็นเลือดอุ่น เลือดสามารถแข็งตัวได้ จึงช่วยให้ร่างกายไม่เสียเลือดมากเกินไปในเวลาบาดเจ็บ เวลาเรามีบาดแผลนี่ ปาก บาดแผลนั้นน่ะบางทีเลือดมันแข็งเลย มันก็ช่วยทำให้ เลือดไม่ไหลมากนะแล้วเราก็ห้ามเลือดโดยเร็วซะ ในเลือดมีส่วนประกอบที่ช่วยต่อต้านเชื้อโรค คืออะไร คือเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวนี่เป็น ส่วน สำคัญในการ ช่วยต่อต้าน เชื้อโรค นะในเลือดมีนอกจากเม็ดเลือดแดงแล้วยังมีเม็ดเลือดขาวอีกด้วย